สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบบ่าวลำปางกันอีกแล้วครับวันนี้จะพาไปดูเอกนัฏสั่งปิดโรงงานลพบุรีพบซื้ออ้อยเผากว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดในประเทศนั่นเองครับสำหรับนายเอกนัฏนั้นก็ได้ส่งทีมตรวจ การสุดซอยลุยตรวจเข้มโรงงานสั่งปิดโรงงานน้ำตาลลพบุรีฝ่าฝืนคำสั่งไม่ปรับปรุงระบบบำบัดอากาศอึ้งพบรับซื้ออ้อยเผาทะลุ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดในประเทศนั่นเองครับก่อนไปรับฟังรายละเอียดต่างๆนั้นก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าได้สั่งการให้ทีมตรวจการสุดซอยลงพื้นที่ตรวจโรงงานที่ติดตั้งระบบตรวจสอบการระบายมลพิษอากาศจากปล่องแบบอัตโนมัติแบบต่อเนื่องหรือระบบ ซี อี เอ็ม เอส กว่า หกร้อย โรงงานทั่วประเทศซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมนั้นได้ออกกฎหมายคุมเข้มให้โรงงานขนาดใหญ่ สิบสาม ประเภทต้องติดระบบ ซี อี เอ็ม เอส และรายงานข้อมูลการระบายมลพิษหลังบำบัดแบบเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อควบคุมเฝ้าระวังการระบายมลพิษอากาศให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ ด้านนายณัฐพลรังสิตพลปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมออกมากล่าวว่าทีมตรวจการสุดซอยของกระทรวงอุตสาหกรรมนั้นนำโดยนางสาวทิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์หัวหน้าคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพนักงานเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมและอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรีได้บูรณาการรวมกันลงพื้นที่ตรวจสอบโรงงานของบริษัทอุตสาหกรรมน้ำตาล ที เอ็น จำกัดประกอบกิจการผลิตน้ำตาลทรายดิบน้ำตาลทรายขาวและน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ตั้งอยู่ณเลขที่ สิบเอ็ด หมู่ที่สอง ถนนบ้านท่าหลวงแก่งผักกูตำบลแก่งผักกูดอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี ภายหลังจากชาวบ้านที่อยู่ อาศัยบริเวณใกล้เคียงได้มีการร้องเรียนว่าได้รับผลกระทบจากโรงงานปล่อยควันดำและมีกลิ่นเหม็นจากการรั่วไหลของน้ำโมลาดซึ่งอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรีได้สั่งการให้บริษัททำการปรับปรุงแก้ไขโรงงานดังนี้เลยนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือให้ไปปรับปรุงระบบบำบัดมลพิษอากาศให้มีประสิทธิภาพเพียงพอและทำการตรวจสอบคุณภาพอากาศปลายปล่องที่ระบายออกให้มีค่าเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด สอง ก็คือให้เร่งซ่อมแซมถังเก็บโมลาดและ ทำการปรับปรุงระบบบำบัดน้ำเสียให้มีประสิทธิภาพทั้งนี้จากการตรวจสอบของทีมงานตรวจสอบสุดซอยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็พบว่าบริษัทขอขยายระยะเวลาในการปรับปรุงแก้ไขโรงงานเรื่อยมา นอกจากนี้ในวันที่เข้าตรวจสอบบริษัทไม่สามารถแสดงผลการวัดค่าปริมาณสารเจือปนในอากาศได้ อีกทั้งปล่องระบายของระบบบำบัดมลพิษอากาศของโรงงานมีการเจาะจุดตรวจวัดที่ไม่เป็นไปตามหลักวิชาการ และพบว่าปล่องไม่มีบันไดสำหรับขึ้นไปดำเนินการตรวจวัดค่าปริมาณสารเจือปนในอากาศได้ พฤติกรรมดังกล่าวเป็นการจงใจไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรี โดยไม่มีเหตุอันสมควรและอาจจะก่อให้เกิดอันตรายความเสียหายหรือความเดือดร้อนอย่างร้ายแรงต่อประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงกับโรงงานได้ และจากข้อมูลผลิตอ้อยและน้ำตาลไทยของโรงงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักบริหารอ้อยและน้ำตาลทรายพบว่าโรงงานน้ำตาลแห่งนี้มีการรับอ้อยเผาไฟเข้าหีบสูงที่สุดกว่า เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ของปริมาณอ้อยทั้งหมดที่รับเข้าหีบนั่นเองครับ เพื่อดูแลชาวบ้านโดยรอบโรงงานคืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับประชาชนและกำกับดูแลโรงงานให้ปฏิบัติตามกฎหมาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมจึงได้มีคำสั่งให้นายพรยศกลั่นกรองอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมใช้มาตรการเด็ดขาดสั่งให้บริษัทอุตสาหกรรมน้ำตาล ที เอ็น จำกัดจังหวัดลพบุรีหยุดประกอบกิจการโรงงานในทันทีและให้ปรับปรุงตรวจวัดของปล่องระบายของระบบบำบัดมลพิษอากาศพร้อมทั้งดำเนินการตรวจวัดวิเคราะห์ค่ามลพิษทางอากาศให้เป็นไปตามกฎหมายกำหนดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้ำบริษัทต้องปรับปรุงแก้ไขโรงงานให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่กฎหมายกำหนดจึงจะอนุญาตให้กลับมาประกอบกิจการได้อีกต่อไป ดอกเตอร์ณัฐพลได้กล่าวไว้นอกจากนี้กระทรวงอุตสาหกรรมได้เดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายปฏิรูปอุตสาหกรรมสู่เศรษฐกิจยุคใหม่สร้างอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยเร่งควบคุมอ้อยไฟ ไหม้เข้าโรงงานรวมถึงช่วยเหลือเกษตรกรปรับรูปแบบการผลิตและออกมาตรการสิทธิและประโยชน์ให้แก่เกษตรกรที่ไม่เผาพร้อมออกมาตรการช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสุขภาพและอนามัยของประชาชนนั่นเองครับอย่างไรก็ตาม ได้ออกคำสั่งให้โรงงานน้ำตาล ห้าสิบเจ็ด โรงทั่วประเทศหยุดรับอ้อยตั้งแต่ เจ็ด วันตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้เที่ยวพักผ่อนในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบไร้ฝุ่นควันที่เกิดจากการลักลอบเผาอ้อยและงดการบรรทุกขนส่งอ้อยบนท้องถนนเพื่อการสัญจรอย่างปลอดภัยผมขอขอบคุณโรงงานน้ำตาลทุกบริษัทที่ให้ความร่วมมืออย่างไรก็ตามหากโรงงานน้ำตาลบริษัทใดไม่ปฏิบัติตามกฎหมายกระทรวงอุตสาหกรรมจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดเพื่อส่งคืนอากาศบริสุทธิ์ให้แก่ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นหวัดเล็กน้อยให้ประชาชนทุกท่านเป็นของขวัญในช่วงปีใหม่นั่นเองครับนี่ก็คือข่าวข่าวในช่วงนี้ทั้งหมดที่ผมเอามารายงานให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยและผู้เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมอ้อยนั่นเองครับ และสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าครับ